ก็สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็วันนี้นะคะแม่ควานก็ หลังจากที่แม่ควานได้กลับมาจากพังงานะคะ ก็ มีการมาทำบุญนะคะ ตามบรรพบุรุษของเราคือทำบุญ พ่อแม่นะคะที่เสีย ไปนะคะ ก็เสร็จเมื่อวานนะคะ แล้วก็แม่ควานก็ได้มีเวลานะคะมาดูนานะคะที่แม่ควานนะคะ เคยหว่านไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภานะคะ คุณแม่นะคะ วันนี้เพิ่งมานะ <laughs> เพิ่งมาดูนะคะ โอ้ก็ดูแล้วก็สวยนะคะ ก็ดู งามมากนะคะคุณแม่นะคะ เพราะว่าแม่ควานหว่านไว้ก็ไปอยู่ที่พังงาอยู่ที่ภาคใต้เนาะนะคะแม่ควาน แม่ควานก็ ไม่ได้มาดูเลยนะคะ ก็ฝากให้คนดูแลให้นะคะ คือญาติพี่น้องนะคะมาดูนะคะ ดูข้าวที่แม่ควานหว่านไว้นะคะ แต่ก็ก็ดูแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ คุณแม่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ หลังจากแม่ควานนะคะได้ทำการนะคะ ทำบุญนะคะ ตามบรรพบุรุษเมื่อวานนะคะ เสร็จ เรียบร้อยนะคะ เหลือจากที่จะทำการโดนต้านะคะ ทำจากการโดนตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็วันที่ยี่สิบสองนะคะ เออเออ ก็จะมีจะห่อข้าวคือประเพณีก็จะมีการโดนตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ประมาณ แรมสิบสี่ค่ำนะคะแรมสิบสี่ค่ำนะคะ ที่แม่พ่อควานแม่ควานแม่ควานนะคะ และญาติพี่น้องนะคะ จะต้อง พากันเตรียมนะคะ ทำบุญอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นรอบที่สองนะคะ รอบที่สองก็จะได้เสร็จ เสร็จแล้วก็แม่ควานก็ได้ กลับไปอีกครั้งหนึ่งก็ไปที่น้องน้ำฝนกับน้องสายฝนนะคะ อันนี้ก็เป็นข้าวนะคะที่แม่ควานหว่านไว้นะคะ คุณแม่นะคะ ที่แม่ควานหว่านไว้นะคะ ก็อยู่จุดนี้นะคะ ก็ทำเก้าไร่นะคะ จุดนี้ก็มีอยู่มีทำสองแปลงนะคะ คุณแม่นะคะแม่ควานก็ทำ สองแปลงนะคะ ก็ แปลงหนึ่งก็ทำอันนี้เก้าไร่นะคะ คุณแม่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเก้าไร่นะคะ ที่แม่ควานได้ทำ ช่วงพฤษภานะคะ ก็ประมาณเก้าไร่นะคะ ที่ทำมาทุกๆปีนะคะ ก็มาดูก็ผลงานเออก็สวยดีงามงามนะคะผลผลิตก็ถ้า ถ้าน้ำไม่ท่วมก็ผลผลิตก็ดีนะคะ คุณแม่นะคะ กลัวแต่น้ำท่วมอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่เป็นที่ราบลุ่มนะคะ ติดแม่น้ำมูลนะคะ ก็ดูว่าปีนี้จะมี การน้ำท่วมหรือเปล่านะคะ ก็แม่ควานก็ยังไม่รู้เลยแต่น้ำก็เยอะมากอยู่ที่ อยู่ที่ ในแม่น้ำมูลนะคะ คุณแม่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ ที่แม่ควานได้ มาดูต้นข้าวนะคะ หลังจากที่แม่ควานหว่านไว้นะคะ ตอนที่เดือนพฤษภานะคะ อืม หว่านนะคะ ก็ดูแล้วก็สวยงามมากเลยนะคะ คุณแม่นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะ เพราะว่าช่วงกลางวันร้อนนะคะ คุณแม่อยู่นี่ร้อนมากเลยนะคะ ไม่เหมือนอยู่ที่ ที่พังงาที่ภาคใต้นะคะ ไม่ไม่ร้อนนะคะ ก็มีแต่ฝนอยู่นี่ร้อนนะคะ แต่ช่วงกลาง ตอนเย็นก็จะมีฝนมานะคะ แล้วก็ช่วง เช้านะคะ ก็จะมีหมอกนะคะ ก็แม่ควานก็ได้ ทำการเสร็จในการบังสุกุลนะคะ ตามพระบุรุษ พ่อแม่นะคะที่เสียไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแม่ควานก็ อากาศร่มๆเย็นๆเนาะแม่ควานก็ได้มาที่นานะคะ มาดูข้าวนะคะที่หว่านไว้นะคะ ก็ ดูแล้วก็สบายตา <laughs> แล้วก็สดชื่นนะคะคุณแม่นะคะ เพราะว่าเออจากการที่เราหว่านไว้ก็ดูสวยงามเนาะที่เพราะว่าแม่ควานก็ไม่ได้อยู่ดูแลนะคะ ก็หว่านไว้ก็ให้เขาดูแล ให้นะคะ ก็แม่ควานก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเออมีการซ่อมแซมอะไรไหมนะคะ เพราะว่าพอมาดูแล้ว <laughs> งานหนึ่งก็จะไม่มีน้ำเลย เพราะว่า กระเทนาเนาะแม่แม่ควานขออนุญาต กระเทนา นะคะพูดกระเทนาบ้านเราเขาเรียกว่ากระเทนาเนาะ แต่ภาษาไทยก็เรียกอะไรเนาะเนาะ คันนาหรือเปล่าเนาะมันเหมือนกันไหมเนาะแม่ควานก็ คือแม่ควานขออนุญาตว่ากระเทนาเนาะเพราะว่าภาษาไม่ชาวบ้านแม่ควานก็จะเรียกกระเทนานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะ งานนี้ก็จะมีน้ำหน่อยนะคะ แต่ส่วนอีกงานหนึ่งนั่นไม่มีเลย เพราะว่า แตกนะคะ เพราะว่าน้ำเยอะมานะคะ ก็แตกก็ไม่มีใครมาดูแลให้นะคะ อันนี้ก็แม่ควานก็มา มาขุด <laughs> อันนี้ก็จะ มีการ รั่วนะคะรั่วน้ำนะคะแม่ควานก็ได้ ไอ้ สับสับเอาเสียบนะคะ เอาเสียบนี่ก็สับสับลงนะคะ เพื่อไม่การไม่ให้นะคะ น้ำนะคะไหลออกนะคะ คุณแม่นะคะแม่ควานก็มีการสับสับปั้นปั้นปั้นนะคะ เพราะว่าอันนี้ <laughs> อันนี้มันจะ น้ำมันรั่วนะคะ คุณแม่นะคะ เพราะว่าเยอะมากรูเนี่ยใหญ่มากเลยนะคะแม่ควานก็ได้ มีการนะคะ ปั้นนะคะ สับสับกระเทนาแล้วก็ปั้น ไม่ให้น้ำรั่วไหลออกจากกระนานะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเรามาดูที่ที่แม่ควานต้องมาช่วงนี้ก็เพราะว่าต้องมาดู นาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่า จะยังไงเนาะนะคะ แล้วก็จะมีอีก อีกหนึ่งเนาะนะคะ งานนี้ก็จะ ไม่มีน้ำเลยนะคะส่วนงานนี้ก็จะไม่มีน้ำเลยนะคะคุณแม่นะคะ ฝากด้านนี้จะไม่มีน้ำแม่ควานก็ได้มีการเปิดนะคะ เปิดน้ำไหลนะคะเพื่อไหม เพื่อให้ นาตรงนี้นะคะมีนะคะ ก็ดูแล้วก็สดชื่นนะคะคุณแม่ก็ดูจากผลงานนะคะที่ ทำไว้เออก็ปลื้มใจและก็ดีใจนะคะอย่างน้อยๆนะคะ ก็มีข้าวนะคะเรากลับมาได้มีข้าว หอมมะลินะคะ เออทำไว้นะคะ เพื่อไว้ในการเก็บ กินนะคะ จะอยู่นี่จะทำแต่งานแต่ข้าวมะลิเลยนะคะจะไม่มีการทำข้าวเหนียวนะคะจะทำแต่ข้าวมะลิ เลยนะคะคุณแม่นะคะ ฝั่งนี้จะมีการแต่ทำข้าวมะลิเลยนะคะ แม่ฟานก็จะพามาดูอีกแปลงหนึ่งแต่แปลงนี้ไม่ค่อยสวยนะคะคุณแม่แปลงนี้จะไม่ค่อยสวยเพราะว่า ไอ้ที่แม่ควานหว่านปุ๋ยไว้โอ้โหหมดไปเลย <laughs> เพราะว่าน้ำ ไอ้ ที่ปั้นไว้มันก็ขาดเนาะมันขาดนะคะคุณแม่ มันมัน มันพังนะคะกระเทนามันพังนะคะก็เลย ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆนะคะคุณแม่นะคะ ยามเย็นๆที่แม่ควานพามาดูข้าวนะคะที่แม่ควานหว่านไว้นะคะ คอมเมนต์ทักทายได้จ้า นะคะ มากลางวันก็ร้อนนะคะคุณแม่โอ้ยร้อนมากเลยแดดเปรี้ยงเลยนะคะแม่ควานก็จะมาช่วงเย็นๆนะคะ บรรยากาศเย็นๆไม่ร้อนนะคะ ค่ะนะคะ เข้ามาชมแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานด้วยนะคะ คอมเมนต์ทักทายได้จ้านะ พามาดูบรรยากาศนะคะยามเย็นๆนะคะคุณแม่นะคะ มาดูข้าวนะคะที่แม่ควานได้มาหว่านไว้นะคะ ค่ะเข้ามาชมและฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่ควานนั้นก็ขอขอบคุณค่ะบรรยากาศนะคะ มาดูข้าวนะคะแม่ควานมาดูข้าวนะคะ ที่แม่ควานหว่านไว้นะคะ คุณแม่นะ ค่ะก็ แม่ควานนั้นก็ขออนุญาตปิดไลฟ์เลยนะคะ คุณแม่นะคะแม่ควานก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ